เฮ้ยทำไมแขนขึ้นผื่นอะคันด้วยอะเพิ่งอาบน้ำมา หรือว่าน้ำไม่สะอาดวะ เดินไปดูหน่อยซะดิ โอ้โหน้ำเหลืองเลยน้ำไม่สะอาดแน่เลยถึงผื่นขึ้นขนาดเนี้ย ฮ่า
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก
Ta-da!
เอ๊ะ ทำไมต้นไม้ตาย รดน้ำทุกวันทำไมต้นไม้เหี่ยวตายเนี่ย อุ้ย ดินก็ดีนะ อุ้ยดินดีอ่ะ แต่ทำไมต้นน้ำต้นไม้ตายเนี่ย หรือเป็นเพราะน้ำ อุ้ยน้ำสกปรกจริงด้วย อืม น้ำมีกลิ่นด้วยอ่ะ สงสัยน้ำเสียแน่เลยอุ้ยต้นไม้ตายหมดเลย
กังหันน้ำชัยพัฒนาได้มีการปรับนำมาใช้ในระบบบำบัดน้ำเสียในสถานที่ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และ นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งค่ะที่ตำบลฉลองนะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนเลยคือต้องการนำน้ำที่เน่าเสียที่ใช้ไม่ได้นำกลับมาใช้ได้ใหม่อย่างมีประสิทธิภาพใช้ในเรื่องของเกษตรกรรมและการดำรงชีวิตของประชาชนชาวไทยอย่างมีประสิทธิภาพค่ะใครสนใจก็มาเที่ยวชมกันได้นะคะนี่เป็น กังหันน้ำชัยพัฒนาพิกัดอยู่ที่ตำบลฉลองค่ะ
เทศบาลตำบลฉลองได้นำกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ มา ใช้เพิ่มออกซิเจนภายในน้ำทำให้น้ำดีขึ้นมากๆนะครับ น้ำแหล่งน้ำนี้นะฮะสามารถ นำไปใช้ เป็นน้ำประปาให้กับชาวบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ฮะก็คือเป็นประโยชน์อย่างมากเลยกับชาวบ้านนะครับ